สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับเพียรในแนวทาง หวยลาวสตาร์นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ ก่อนที่จะไปชมผลสรุปของวันที่ 16 นะคะ เราก็ มาขอบคุณพี่น้องเนาะ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ถูกรางวัลวันที่ 16 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามต่อของวันที่ 17 กันนะคะ ก็ตัวเด่นมานะคะ ตัวเด่นนี่จะไม่ค่อยหลุดเนาะสำหรับ เพียรเนาะ สำหรับช่องเพียรชาแนลเนาะ ตัวเด่นจะ เจาะไม่ค่อย จะหลุดเนาะพี่น้องเนาะเฉพาะตัวเด่นของเพียรเนาะ เด่น 7 นะคะพี่น้อง ออก 5 4 6 7 5 ล่างนะคะพี่น้อง ถ้าสายวิ่งสายรูดนะคะพี่น้อง 46 เนาะ 46 เพียรเจาะข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะประทับใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพียรก็เน้นไปที่ 47 เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน ล่าง 75 ก็ กระโดดข้ามไปอีกเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง แต่ตัวเด่นนี่จะมาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่หลุดจากตัวเด็ดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ตัวเลขก็อย่างที่บอกนะคะ ก็อาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องของธรรมดานะคะ แต่เจาะ เข้าล่างเต็มๆเลยนะคะ พี่น้อง ก็อาจจะประทับใจอยู่นะคะ 75 เนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นก็ยังไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปตามต่อกันนะคะ ของวันที่ 17 นะคะ สำหรับ พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะคะ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ในแนวทาง หวยฮานอยกันนะคะ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ของวันนี้นะคะพี่น้อง เราก็มาลงวันที่ก่อนนะคะ วันที่ 17 เนาะตามต่อของวันที่ 17 นะคะ เดือน 2 64 นะคะ พี่น้อง แนวทางนะคะ แนวทางร่วมกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ แต่เพียรก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ พี่น้อง แนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะ พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะพี่น้อง พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเด่นก็จะมี9นะคะพี่น้องตัวเด่นของเพียรก็จะมีอยู่ช่องกลางเลยนะคะตัวเด่นเนาะ พี่น้องถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่เพียรจับให้ก็ พี่น้องก็เอาไปจับเองได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บางทีถ้าไม่เข้าก็คือหลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชมเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะพี่น้อง ชมเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้ค่ะ ใน6ตัวนี้พี่น้องก็ไปจับได้นะคะบางทีก็อาจจะมาแบบนี้เลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะ เด่นนะคะ9กับ3นะคะพี่น้อง เด่น9ก็มี90นะคะ92นะคะ94นะคะ95 97นะคะ แล้วก็98เนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็พี่น้องก็ไปจับเอาถ้าไม่ชอบตัวที่เพียรจับให้เนาะพี่น้องก็ ไปจับ91 93ก็ได้นะคะพี่น้อง9 96ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ96ก็ได้99ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน3นะคะ3ก็จะมี3 3 4นะคะไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าเนาะ35นะคะ36นะคะ37นะคะพี่น้อง38นะคะแล้วก็39เนาะพี่น้องเนาะ อย่างละ6คู่นะคะพี่น้องก็ไปตัดเอาได้เนาะตัวไหนที่ไม่เข้าตากรรมการยังไงก็ พี่น้องก็ไปจับเอาได้นะคะ ตกกันนะคะพี่น้อง กัน31นะคะ41นะคะก็อยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ42นะคะ 20ค่ะ40นะคะพี่น้องแล้วก็29เนาะ1 2 3 4 5 6 6คู่นะคะพี่น้อง ลองหน่อยก็ดีนะคะ20นะคะ21 23นะคะ25นะคะ26และ28นะคะพี่น้อง2 3 4 5 6อย่างละ6คู่นะคะพี่น้องทุกแนวทางนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะบนล่างนะคะพี่น้องเนาะ เน้นไปที่บนล่างนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าจะออกตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ เด่น9นะคะกับเด่น3วิ่งได้รูดได้นะคะ วิ่งได้รูดได้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าไม่เข้าก็คือหลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวที่ชื่นชอบที่เน้นให้นะคะพี่น้อง92นะคะ95นะคะ37เนาะ แล้วก็39เนาะเอาตัวเด่นกับตัวเด่นมาใส่จับใส่คู่กันเนาะ29นะคะ1 2 3 4 5 20อีกตัวหนึ่ง23อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะขอให้พี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ คนที่มาดูช่องเพียรก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญต่อยอดบุญเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืม ไปแล้วก็กลับนะคะพี่น้อง เพื่อที่ ตัวไหนที่ชอบพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้ได้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้เนาะสำหรับ แนวทางลาวสตาร์นะคะในวันที่17เนาะพี่น้องเนาะ แต่โดยมากตัวเด่นนี่จะไม่ค่อยหลุดเนาะ แต่ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะเพียรก็จะพยายาม หาตัวเด็ดๆแล้วก็ตัวสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ